ยาวโอ้โหเรียกว่ายาวจริงๆนะครับรูปร่างนี่ดูว่าไม่น่าจะเป็นรองใครเหมือนกันครับ
ยกแรกเริ่มแล้วครับ ซ้ายกับซ้ายครับออกมายืนจรดมวยครับให้เห็นว่าถนัดข้างเดียวกันครับ เพชรพิสิทธิ์แดงนะครับ เพชรน้ำเงินครับเพชรตัดเพชรแล้วครับคู่นี้137 ปอนด์ครับแข้งซ้ายมาก่อนเลยครับเพชรครับทักทาย เพชรพิสิทธิ์ ขยับเข้าไปครับแต่ว่าไม่รีบครับแม่จะออกแข้งขวาครับแต่ว่าโดนถีบสกัดติดเบรกไว้ก่อนครับทำให้เสียจังหวะออกไม่ได้ครับ เริ่มสร้างจังหวะใหม่ครับทางด้านของเพชรนี่มีลูกถีบครับคอยสกัดคอยทำลายจังหวะครับเตะซ้ายพับนอกไปก่อนเลยครับทางด้านของเพชรพิสิทธิ์
หายไปนานทั้งคู่ครับประมาณ1 ปีครับ มุมแดงนี่เพชรพิเชษหรือว่าเดิมคือลีซอ สิทธิ์เสียการนะครับซ้ายกับซ้ายเคยถามนักมวยหลายท่านบอกโอ้โหชกยากครับซ้ายกับซ้ายครับรูปร่างช่วงชกดีทั้งคู่นะครับ
เขาบอกว่าทางด้านเพชรมุมน้ำเงินเนี่ยโอ้โหอาวุธนี่แรงเหลือเกินนะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับถ้าเลย3ยกไปได้นี่ก็น่าจะเข้าทางของเพชรพิเชษนะครับแต่ต้นๆนี่เพชรเนี่ยเขาบอกว่าอันตรายนะครับต้องติดตามนะครับวันนี้เพชรไหนจะคว้าชัยนะครับเพชรพิเชษกับเพชรนะครับ
เพชรพิเชษแดงนะครับขยับเดิน แต่ว่ายังไม่เดินเร็วแล้วครับจดจดจ้องจ้องไปก่อนครับดูจังหวะ ทดสอบน้ำหนักอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วครับนี่ครับ สปริงทีบเท้าหน้าครับทางด้านของเพชรพิเชษ เพชรเองก็ยังไม่รีบครับแม่มีหมัดขวาเปิดทางแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายเจาะยางครับแต่ว่าโดนทางด้านของเพชรพิเชษครับเจาะยางคืนครับ
โอ้โหเพชรนี่ดูจังหวะแล้วนะครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่แม่นแล้วก็แรงด้วยนะครับเพชรพิเชษเองสูงยาวก็จริงแต่ก็จะประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โหหมัดขวาหมัดซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายครับ หมัดขวาหมัดซ้ายแข้งซ้ายของเพชรนาคาหรือว่าเดิมๆก็เพชรเกรียงไกรศูนย์กีฬานาไม้ไผ่เลยครับ
เรียกว่ามาแรงทุกลูกเลยนะครับอาวุธของเพชรนะครับ เพชรพิเชษนั้นสูงยาวแต่ว่า ดูว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนะครับ
นี่ครับใส่แต่ละดอกหนักๆแรงๆนะครับแต่ว่าคืนก็คืนด้วยของหนักของแรงเหมือนกันครับไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้โหสุดท้ายโดนเสียเองครับ
โอ้โห
โอ้โหจบเร็วเกินคาดเลยนะครับบอกแล้วนะครับคู่นี้นี่อาจจะไม่ครบ5ยกนะครับแต่ว่ากลับข้างกันเลยนะครับมวยหมัดหนักอย่างเพชรนี่มาโดนก่อนนะครับ โอ้โหนี่แหละครับคุณหมอธีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับคู่นี้นี่ เพราะว่าน่าจะเกิดจากจุกนะครับโดนแข้งเข้าไปก่อนนะครับจังๆนี่หยุดเลยครับ ดูภาพช้ากันนะครับ นี่ครับโอ้โหซ้ายโดนซ้ายจะไปเกี่ยวจะไปรับนะครับเรียกว่าเข้าเต็มชายโครงนะครับหยุดเลยนะครับแล้วก็ลงไปนี่โอ้โหม้วนเลยครับ ซ้ายดอกนี้นะครับ จังหวะจะคืนเกี่ยวจะคืนมาโดนซ้ำอีก2ดอกนี่แหละครับเรียบร้อยครับโอ้โห ดูมวยสูงยาวนะครับแต่ว่าอาวุธน่ะแรงเหลือเกินนะครับแข้งนี้ออกแม่นด้วยนะครับเต็มชายโครงครับ เรียบร้อยนี่นะครับคุณหมอจีรศักดิ์บุปผชาตินะครับก็ดูอาการอยู่นะครับ เอาละครับ2คู่ผ่านไปนี่น็อกรวดเลยนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อในคู่ที่3ครับ